คู่นี่มีอยู่หลายประเภทหนึ่งคู่กรรม ทะเลาะกันแค่ไหนก็ตามเนี่ยขึ้นโรงขึ้นศาลก็เลิกกันไม่ได้ต่อให้เลิกกันไปแล้วก็กลับมาเอากันอีก นะตีกัน ห่างกันไปอาทิตย์สองอาทิตย์ก็กลับมาเอากันอีกเคยเห็นคนประเภทนี้ไหม ตีกันจนขุมตาเขียวหนุน ขึ้นโรงขึ้นศาลแจ้งความจับกันก็มี นะจับเองก็มันก็ไปไถ่ประกันกันเองน่ะนะ ก็กลับมาอยู่ด้วยกันหนีจากกันไม่รอด อยู่ด้วยกันก็มีแต่ความทุกข์ นี่เรียกว่าคู่กรรม คู่บุญพวกนี้จะมีความเมตตาต่อกันหวังดีต่อกันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน มีความปรารถนาดีต่อกัน นะทำอะไรก็จะเห็นอกเห็นใจกัน จะมองเห็นคนในครอบครัวเป็นเป็นสิ่งสำคัญนะทำอะไรก็ไปด้วยกัน ไม่ค่อยทะเลาะกันทะเลาะกันอยู่แต่ว่าไม่ได้ถึงกับ พูดจาด้วยด้วยความที่ไม่ไม่ไพเราะ แต่ไม่ใช่การด่าทอกันหรือการทำให้ คู่ตรงข้ามนั้นรู้สึกหนักอกหนักใจ นี่เรียกว่าคู่บุญ พวกนี้จะมีความสุขมากกว่าความทุกข์ แต่ถามว่ามีความทุกข์ไหมมีเหมือนกันนั่นแหละความไม่พอใจก็มีเหมือนกัน อีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าคู่บารมี จากเป็นคู่บุญจะพากันเป็นคู่บารมีพวกนี้ จะพากันแสวงหาทางพ้นทุกข์จะพากันไปบวช ไปสร้างบารมีสร้างบุญสร้างทานสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน นะหากผัวบวชเมียก็บวชนี่เรียกว่าคู่บารมี เราเป็นคู่ประเภทไหนล่ะ